สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy Life in Norway ค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะพี่น้องค่ะเสียงเจ้าเจ้าใหม่ศรีมาอีกแล้วค่ะ <laughs> มาเบิ่งว่ามื้อนี้ใหม่ศรีจะพาทำอะไรเนาะค่ะเนาะ อัน เดี๋ยวใหม่ศรีอยู่ อยู่หน้าอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้องจ๋าอยู่ข้างบ้าน ข้างที่ฟาร์มเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวใหม่ศรีกลับกล้องให้ดูเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีอยู่ไอ ข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ ข้างถนนค่ะ ว่าเราว่าจะไล่แกะกันอีกค่ะ พี่น้องจ๋าว่าสิไล่แกะกันอีกว่าสั่น ให้มาอยู่ข้างป่าอันน้องใหม่ใหม่ศรีจ้ะพี่น้องจ๋าข้างถนน แล้วใหม่ศรีให้ดูนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อันนี้คืออุ้ยแดดส่องเนาะค่ะเนาะเห็นบ่เนาะ อันนี้คือยอดผักเคลค่ะพี่น้องจ๋า ผักเคลแม่นบ่ใหม่ศรีเรียกถูกไหม หรือว่าอ่าคะน้าใบหยิก บ้านเรานั่นเองค่ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะใหม่ศรีเก็บมันเนาะค่ะเนาะใหม่ศรีลืมให้ดูตอนเก็บ นี่โอ้ยแดดส่องค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยเบิ้ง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  คนงานให้หัวอาหารเนาะค่ะเนาะวิ่งกันไปแล้ว กินกันใหญ่เลยนั่นหัวอาหารคือสิ่งที่เขาต้องการจ้ะพี่น้องจ๋านี่ อ่าผักเคลค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีปลูกไว้ปีที่แล้วเนาะเดี๋ยวใหม่ศรีจะเอามาปลูกอีกอยู่ปีนี้ อ่าคือเขาทนหนาวมากจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ เอาไปผัดยังแซ่บเลยค่ะพี่น้องคะลวกหรือว่าผัดแซ่บ อ่าใหม่ศรีปลูกปีที่แล้วเนาะแล้วทีนี้ใหม่ศรีก็ตัดยอดเขาออกจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยเห็นบ่เนาะทุลักทุเลนะคะ ใหม่ศรีตัดยอดเขาออก ทีนี้เขาก็จะเป็นแบบ แขนงออกมานะคะพี่น้องจ๋า เป็นแขนงออกมาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยอย่างงามเลยค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีจะเอาไปลวกเอาไปผัดเนาะค่ะเนาะเนี่ย อุ้ย ใหม่ศรีเห็นเพื่อนเขาปลูกจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วทีนี้เขาได้กินแขนงกินยอดมันแบบนี้นะพี่น้อง นะ นี่จ้ะ เนี่ยมันเป็นดอกค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวใหม่ศรีจะเอาไปผัดไปลวกเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะใหม่ศรีปลูกไว้เต็มเลยมันมีสีม่วงแล้วก็ มันมีสีม่วงแล้วก็สีเขียวจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นผักเคลเนาะค่ะเนาะ อ่าบ้านเราเขาจะเอาไอ้ใบมันอะไป ไปปั่นเป็นน้ำ น้ำสมุนไพรเนาะค่ะเนาะนี่ เอ้ย สีม่วงก็เต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่ามันแดดเนาะแดดส่องค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ นี่ เต็มเลยอุ้ยอย่างสวยเลยพี่น้องค่ะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวใหม่ศรีขอเก็บก่อนนะคะ ใหม่ศรีก็ปลูกหน่อไม้ไว้ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ ปลูกหน่อไม้ปลูกผักเนาะค่ะเนาะ แดดมันส่องค่ะพี่น้องจ๋า มันกำลังไอ้นั่นเดี๋ยวใหม่ศรีขอเก็บก่อนนะคะ เนี่ย เต็มเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พอเราเด็ดมันออกแล้วมันก็จะมาใหม่ค่ะพี่น้องจ๋ามันก็ออกมาใหม่อีกเนาะ ก็แตกยอดแตกแขนงออกมาใหม่อีกจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ เพราะว่า ต้นมันแข็งแรงแล้วเนาะใหม่ศรีปลูกปีที่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวใหม่ศรีจะไปหามาปลูกใหม่อยู่นี่ นี่ หญ้ากระโลกโลกค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้เป็นป่าสตรอเบอรี่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวใหม่ศรีขอตัวเก็บก่อนเด้อหรือว่าไปดูเขาจะไล่แกะหรืออะไรยังไงไม่รู้น่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยแดดส่องแดดส่อง ไล่แกะขึ้นเขาอีกจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> มีแม่นึงมีแม่นึงบ่มา มีแม่นึงยังบ่มาเนาะ ยะเนาะ อย่ากวนน่ะมาดิป่ะป่ะ <laughs> บ่อยากออกพี่น้องค่ะไม่มาไม่มา อันคนก็บ่ไปใกล้ๆมันเด้ อ๋อ นาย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  ไปแล้วพี่น้องขึ้นเขาไปแล้ว <laughs> ผิดทางเนาะไปผิดทางค่ะพี่น้องจ๋าแก้ แก้มาผิดทาง อันพากันได้แล่นว่าสัน <laughs> โอ้นขึ้นเขาไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋า นี่แหละกิจวัตรประจำวันค่ะพี่น้องค่ะหลังเลิกงาน ก็ได้มาทำงานที่ฟาร์มเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> หลังเลิกงานประจำเนาะค่ะเนาะหลังเลิกงานประจำก็ได้มาทำงานที่ฟาร์มเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าอย่าเอาเด้อพี่น้องอันพวกฟาร์มนะถ้าที่เอาพวกฝรั่งอย่าเอาพวกฟาร์มเด้อพี่น้องจ๋ามันมันยาก <laughs> มันมันอันเมื่อยเนาะค่ะเนาะมันเมื่อยค่ะพี่น้องจ๋าทำงานสองที่ค่ะ ชุดเก่าขึ้นภูเขาชุดใหม่ออกมาจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้โอ้นาย นี่ ออกมาเจอหญ้าใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า ชุดที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนี่พี่น้อง ชุดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนาะค่ะเนาะ <laughs> หลายชุดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าใหม่สีก็จำไม่ได้ เอ้า อุ้ยตัวนั้นอ้วนมากเลยน่ะตัวใหญ่มากเลย เสียงดังมาก นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ยอดผักเคลของใหม่สีเนาะค่ะเนาะ อ่า ยอดผักเคลของใหม่สีค่ะพี่น้องจ๋า อ่า ใหม่สีมันมันมันเป็นดอกค่ะพี่น้องจ๋าคืออร่อยมากนะคะเนี่ยเอาไปลวก นี่ เหมือนคะน้าเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เขาก็เป็นสายพันธุ์ของคะน้าอยู่แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเขาเรียกคะน้าใบหยิกหรือเปล่าบ้านเรา เนี่ย เอาไปลวกเอาไปผัดเนาะค่ะเนาะอร่อยมาก ใหม่สีปลูกไว้ปีที่แล้วค่ะพี่น้องจ๋าแล้วทีนี้ก็เด็ดยอดเขาออกเนาะ แล้วเขาก็จะมีแตกแขนงออกมาจากพี่น้องจ๋าอย่างสวยเลยค่ะนี่เห็นบ่ นี่จ้าใหม่สีก็ปลูกผักได้กินอยู่เด้พี่น้องจ๋า ตอนนี้ยังเก็บได้อยู่นะคะเพราะว่าไม่มีหนอนค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอีกหน่อยหน้าร้อนมาหนอนจะเยอะใหม่สีกลัวหนอนค่ะพี่น้องค่ะใหม่สีจะเก็บผักกินไม่ได้นะคะ คือใหม่สีกลัวหนอนเป็นชีวิตจิตใจค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ย่านย่านได้แมงกระบงนะพี่น้อง ใหม่สีย่านค่ะกระดอกกระเดียได้นี่แมงบงนะ นี่โอ้ยังงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นี่นี่ยังงามเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่ศรีสิลวกกิน ลวกกินดีกว่าเนาะค่ะเนาะลวกกินกับแจ่วน้ำพริกค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บเด้นี่ พี่น้องจ๋า นี่ ยอดผักเนาะค่ะเนาะนี่มันออกดอกออกช่อยังงามเลยใหม่ศรีจะชิมให้ดูค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีกินแล้วกินสดเนาะหวานอร่อยมากค่ะพี่น้องจะมีขมนิดๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ขมเยอะจ้ะพี่น้องจ๋ามันก็เหมือนเรากินอ่า เหมือนเรากินผักคะน้าสดอ่ะพี่น้องออกหวานหวานเนาะดอกเขา อร่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม <laughs> ใหม่ศรีติดใจค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ อืม กินกับน้ำพริกกะปิเนาะ อืม กินกับแจ่วกะปิพี่น้องค่ะคือสิแซ่บค่ะแบบอืมติดใจกินเล่นก็ติดใจเลยพี่น้องค่ะ อืมใหม่ศรีชิมให้กินชิมให้ดูสองยอด <laughs> อืม อืมแซ่บค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บอืมเห็นไหม <laughs> รสชาติเขาเนาะค่ะเนาะกินสดมันจะออกหวานหวานขมขมนิดนิดไม่ขมเยอะค่ะพี่น้องจะออกหวานหวานแล้วก็มีรสแบบ กลิ่น เหมือนวาซาบินะคะพี่น้องจ๋ากินหืนหืน กินกินยังไงล่ะพี่น้องคะ <laughs> กินเหมือนวาซาบิเนาะกินคือไอ ผักกาดหินนะคะพี่น้องจ๋าเหมือนผักกาดหินเนาะค่ะเนาะนี่ยังแซ่บเลยค่ะพี่น้องคะโอเคค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะใหม่ศรีพาเก็บผักเนาะค่ะเนาะใหม่ศรีชีวิตง่ายๆชีวิตบ้านๆเนาะค่ะเนาะใช้ชีวิตแบบ วิถีพอเพียงที่เมืองนอกค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีก็ทำฟาร์มนี่แหละทำงานที่ฟาร์มโน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทำงานโรงงานเสริมค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอันมื้อหน้าใหม่ศรีสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเป็นอย่างค่อยได้ทำงานโรงงานเสริมเกษตรกร ประเทศนอร์เวย์แต่เกษตรกรเมืองนอกชาวนาเมืองนอกมีหนี้ไหมเดี๋ยวใหม่ศรีสิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องจากคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะจึงใดก็ฝาก ติดตามด้วยนะคะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีเนเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ